อุ้ย
ไฟดับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมในรายการ SveNQ นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox นะครับผมกับ map ชื่อว่า The Asylum นะครับผมกับ chapter ที่ 2 นะครับเมื่อคลิปไปแล้วนะครับผมเราเล่น chapter 1 ไปนะครับผมกับเพื่อนผมเองนะครับผมคนเดิมผมใครครับผมใครฮะ
เฟิร์สครับ
โอเคฮะอยู่กับเฟิร์สนะฮะคลิปแล้วเป็นไงบ้างครับเฟิร์สสำหรับ chapter 1นะเป็นไงบ้างฮะ
ซาบซึ้งเลยฮะ
กระจอกนะฮะ <laughs> ดูว่ากระจอกมากครับ chapter 1เราไม่ได้กลัวเลยนะ chapter 1ไปย้อนดูได้นะครับไม่ได้กลัวเลยนะครับไม่ได้ร้องด้วยนะครับโอ้ย
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดหรือเปล่าเอ้
อุ้ย
ย
เดี๋ยวมาเริ่ม chapter 2กันนะครับทุกคนครับก็ตามสัญญานะฮะไปลุยลุยเพื่อนลุย
เลย
กูเล่น chapter 1มาหรือยังเล่นแล้วโว้ยนี่ไงเพื่อนไป อีกโซ่ ไปวะ map นี้เป็น map รถยนต์นะฮะ เฟิร์สขับเลยครับ
ขอกุญแจด้วยครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยครับผู้โดยสารโปรดทราบครับนั่งเลยครับตอนนี้เราจะไปสถานีต่อไปแล้วนะครับครับโปรดทราบนะครับตอนนี้ลุงไม่ออกครับเฮ้ยเอาวะ จบแล้วโอ้โหสุดยอด
ยัง
อ๋อยัง โอ <laughs> เคโอเค น่ากลัวมากยังเหมือนเดิมฮะเปิดไฟฉายนะถ้าไฟฉายเปิดไม่ออกให้ปรับเป็น high นะฮะเขาว่า chapter 2นะฮะจะยากกว่า chapter ที่1โอ้ยากกว่า chapter ที่1อย่างนั้นเหรอมาเถอะใช่ไหมเฟิร์ส
อ่ะ จัดไป
Angle Studio Presents The Asylum Chapter 2 มันแปลว่าอะไรวะเนี่ย อ้าวคำเตือนนะฮะเกมนี้จะมีจาก jump scare เกิดขึ้นแล้วจะมีแสงสีที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตกใจตุ๊กกระไปปุ๊บปั๊บดับไปฮิปไปเฮเกิดขึ้นโปรดสวมหูฟังเพื่อให้รับอรรถรสในการฟังมากขึ้นนะ ผสมยังเพื่อน
ส่งแล้วเพื่อน เฮ้ย person person นี่แปลว่าคู่
เรากลับมาที่นี่อีกครั้ง เอาว่ะเฟิร์สมันบอกว่าเรากลับมาที่นี่อีกครั้งว่ะที่ไหนวะโอ้โหชัดเจน <laughs> ชัดเจน
ที่ตัวนั้นวิ่งออกมา
ไปเฟิร์สเข้าไปต่อดีกว่า <laughs> ไปต่อดีเพื่อนมันต้องไปไหนตามไฟหรือเปล่า
ตามแสงไฟไปกัน
ไม่ไปใช้ ฉันต้องตามอ๋อโอเคบอกให้ตามไฟไปนะฮะทุกคนนะไปฮะลุย บอกให้เราตามไฟไปอย่างนั้นเหรอ
อันนี้
นั่นไงเพื่อนโอเคเกือบไปตัดคลิปแล้วไหม
ทางนี้
<laughs> ไปต่อฮะคุณเฟิร์สครับนำเลยฮะผมไม่ค่อยรู้ทางสักเท่าไหร่นะฮะ
ตามแสงไฟมา
นี่ไงฮะโอ้โหแสงไฟอะกระสือมีป่ะเพื่อนเกมนี้ <laughs> ผมอย่างชอบเลยครับไฟฉายอย่างเงี้ย ไปฮะ ตามแสงไปฮะ part นี้ยาวแน่นอนนะฮะโอ้โหตึง
มีบอล
นี่มันบ้านอะไรวะเนี่ย ไปเพื่อนเว้ยชุดคุณเท่มากเลยคุณเฟิร์น
สวิต มาสัญญา
สวิรติการยังไม่นอนเลยวันนี้
ได้ไหม
ไม่เอ้ยแปลไม่ออกอันนี้หรือเปล่าเพื่อน
ไฟดับ
ประตูนี้หรือเปล่านะอ้าวอันไหนวะไม่ใช่วะอุ้ย เพื่อนกำลังไปเพื่อน
เฮ้ยทำไมไฟถึงจะดับวะเนี่ย
จริงเอ้ยมันเริ่มมืดขึ้นมืดขึ้น ทางนี้เปล่าเพื่อน ทางไหนวะเนี่ย What the fuck man ยาวแน่นอนคลิปนี้
หรือว่าทางหน้า
ตรงนี้เปล่าเพื่อน เปิดโอ้โอเคมันเปิดได้ไหมเนี่ยเอ้ย อ้าว เอ้ย โอ้ไฟฉายโอ้
ไฟดับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
เฟิร์สเสียงโคตรดังเลยเพื่อน โอ้ย
ชิด
โอ้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเฟิร์สเขาไม่ได้ยินเสียงในเกมนะครับมีแค่ผมที่ได้ยินนะฮะณตอนนี้นะก็นั่นแหละ <laughs> ไฟฉาย เสียงหลงเลยกู
jump scare เกิดขึ้นผมจะตกใจ
โอ้โอ้โอ้มาเถอะ <laughs> อุ้ย อ้าว เฟิร์สเหมือนเราจะโดนขังว่ะเพื่อน ที่มาที่ไหนอ่ะเฟิร์ส
Where am I?
มันเปิดได้ไหมเนี่ย
เราอยู่ในคุก
สงสัยจะต้อง มีประแจไหมประแจเทียนไขตะไคร้บันไดยังไงอะไรแดงๆข้างนอกเพื่อนเลยอะไรแดงๆเพื่อน ยังวะ
ไม่รู้
รู้สึกว่าไฟมันขยับนะเพื่อนนะไฟสีแดงเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า เฮ้ย โอ้โห
เหลือเชิญ
ใครนำนี่ฮะ
ไปเลยครับ
<laughs> ไฟฉายไม่ออก
เดี๋ยวอัศวินจะระวังหลังให้เอง
ไฟฉายไม่ออกเพื่อนเราต้องตามทางไฟไปเพื่อน
มาไปเพื่อน
มันมืดจังอุ้ย นี่ไงเพื่อน เหลือแค่ดวงนี้แหละ <laughs>
Where am I?
เป็นยังไงเฟิร์สไฟเปิดแล้วเพื่อนห้องนี้ปะ
ประตู
อ้าวล็อกอีกมันเป็นชาวล็อกว่ะโอ้โหเฟิร์ส
เปิดไม่ได้
ดับอีกแล้ว <laughs> มืดตึ๊บเลยโดนจับมาชัวร์เราเนี่ยเปิดได้ไหมเพื่อน
ก็ ใครหนอจับมา
โอ้ยมืดตึ๊บเลยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรสีแดง
ไหน
นี่นี่เฟิร์สนี่นี่ นี่เฟิร์สนี่นี่นี่ เงยขึ้นเพื่อนเงยขึ้น นู่นนู่นนู่น ตรงหน้าเลยเพื่อน
อ๋อ
หืมนี่เปล่า
ฟิลเตอร์
นี่เปล่านี่เปล่า อ๋อ โหเราเดินตั้งนานนี่เอ้ย วันนี้เปิดไม่ได้เพื่อนโหถ้าไฟฉายคือมึงจะไม่ให้กูเปิดเลยใช่ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเปิดไม่ได้วะเอ้ยเอาวะสุดยอด
ไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนกด
เปิด สวิตช์
สว่างสักทีไอ้แม่ย้อย เปิดเลยเพื่อนอ๋อเปิดแค่ปุ่มเดียววะฉันต้องการกุญแจมาเปิดอะไรสักอย่างกล่องนี้เฟิร์สมันต้องการกุญแจเปิดกล่องนี้เพื่อนหากุญแจนี่เปล่าเพื่อน ตรงนี้เปล่าประตูนี้เปิดได้เปล่า ล็อก
สำรวจ
อ้าวอันนี้เปิดได้อันนี้เปิดได้เปล่าเดี๋ยวไปมาเพื่อน
ไม่ เปิดได้
อันนี้เปิดไม่ได้วะ
เดินไปตามทาง
ยังไงเพื่อนเจอแล้ววะ อ้าว
เปิด
อ้าวอะไรครับเนี่ย
ได้
ไปเพื่อนดูมันต้องให้เราย้อนไปวะต้องมี something ไฟฉายแม่งก็บั๊กซะเหลือเกินมาเพื่อนตามมาแล้วเว้ย ลุย
ลุย
ตามแสงไฟไปวะมาเพื่อนพร้อมยังเพื่อน มันเปิดได้ไปวะ3 2 1ปิดยังปิดยังเอ้า ปิดเรียบร้อย <laughs> ขึ้นมาแล้วฮะช็อตนี้ประตูได้ไหม
ประตู
สุดยอด ไปไหนไปซ้ายซ้ายขวาเลยเพื่อนไปซ้ายก่อนนะ เปิดไม่ได้สักห้องเลยวะ มันจะมีกุญแจไว้ทำไมวะ เอ้ยหนู
เวท
สุดยอดเลยวะโอ้ยมืดจังวะห้องนี้เปล่าเพื่อนนี่ไง เปิดสิวะ
สายไฟ
เปิดสิ เปิดยังเพื่อนสวย
เลดไลน์
ไป ลุย
กรีนไลน์
ล่างกับบนมาเพื่อนไปไหนต่อดีเพื่อนล่างบน ลงล่างก่อนนะ
ข้างล่าง
อ้าวล็อกว่ะ ไปแม่งเอ้ยล็อกเฉยไอประตูนี่มันเล่นลิ้นนะ
ไม่ได้ ขึ้นข้างบนกัน
ได้เลยเพื่อน ลุยต้องมี something แน่นอน
Just like
อันแน่เปิดได้ไปเพื่อนเดินสำรวจดีกว่า บันไดนี่มันโอ้ไฟฉายโอ้ไฟฉายบั๊ก what the fuck man บันไดนี่มันคุ้นทางมากเลยนะเดินเลยเพื่อน มันจะตกเพื่อน อุ้ย อ้าว เมื่อกี้เสียงอะไรวะถ้าเรามาช้าอีกทีนึงมันน่าจะตกแน่นอนเพื่อน เมื่อกี้มันมีเสียงเหมือนเด็กกลน่ะ
เด็กวน
<laughs> เสียงมันน็อตอะนะ เสียงมันน็อตที่มันกำลังจะสเปรย์เฮอยู่อะ นี่มันไม่เปิดหรอวะอันนี้ไปไหนลงล่างเหรอจะไป ตันว่ะเพื่อน
โอ้ยทางตัน
เขา chapter 2ยากกว่า chapter 1อะนะหมายถึงหาห้องเนี่ยยากชิบหายเลยเนี่ย
ได้ไหม
ซ้ายเปิดไม่ได้ว่ะเพื่อนสงสัยมันมี something แน่นอนว่ะนี่เปิดได้เปล่า
ฮัลโหล
เปิดบ่ได้เพื่อนเปิดได้เปล่า เปิดไม่ได้ว่ะ
พัสดีอยู่ในนี้นะฮะ
จะให้กูไปไหน โอ้ยเปิดได
อุ้ย้
เปิดได้
ได้
ยังไงเพื่อน
สวิต
เปิดได้ไหม
สวิช
ปิ้งมองโอเคอุ้ยเหี้ย โอ้โหประตูปิดโคตรดังเลยเพื่อนเมื่อกี้ดังมาก อี คือผมจะต้องคิดไว้ว่าตอนนี้เฟิร์สไม่ได้ใส่หูฟังนะครับเฮ้ยเฟิร์สใส่หูฟังแต่ว่าเฟิร์สไม่ได้ยินเสียงในเกมนะครับ
เออเออเออ
คือผมนิ่งแค่คนเดียวนะครับผม <laughs> อะไรวะเดียว ยังไงดีเพื่อน
มาก
อุ้ย ไฟเปิดแล้วว่ะแสดงว่าประตูต้องเปิดแน่นอน
ไม่จ่ายค่าไฟวะ
อันเน่ เปิดเลยเพื่อน
เปิดได้
ย้อนกลับไปป่ะนี่
ไม่ได้ แป๊ก
สักห้องอ่ะเปิดแน่นอน อ๋อไม่เปิดมันมีห้องไหนเปิดไหม เฮ้ยเพื่อนอุ้ยเฮียรอยตีน
อุ้ย ตีนใครวะ
ล้างตีปะเนี่ยโอ้จุ่มสีทำไมอะนายเหมือนมีคนเคยมาแล้วอ่ะเพื่อนคุณครูครับมีเด็กเอาถังสีมาเล่นครับ
ดอก แล้ว ริชิริชิ
แล้วรอยตีนก็มาถึงที่นี่โอ้โห
ใครมาครับ
เอาจริงนะไม่เคยขัดส้วมเลยใช่ไหมตั้งแต่พัดแล้วนะ อย่าไปแล้วแม่งก็ซิงล้างจานอันนี้ส้วมไอ้
จ้า
<laughs> มีรอยตีนว่ะอุ้ยอุ้ยมืดมืดมืด
โอ้ย M M16 ใคร
มาห้องนี้ว่ะเพื่อน
มาสักอัน
เพื่อนอยู่ห้องนี้ว่ะ
เฮ้ยมันเข้าช่องแอร์ไหม
รอยตีนมาถึงห้องนี้เลยเหรอวะมีกันไดเพื่อนขึ้นไปไหม
<laughs>
<laughs> ช่องผีช่องแอร์ปะนี่
คันไดก็มา
ผีแอร์ปะเนี่ย
ไปเลยเพื่อน
โอ้โห
ขึ้นคันไดไปเลยเพื่อน
ดูรอยตีนนั่นสิ
ว้าว
มันยังสวยจริงจังเลยอ่ะคาดว่าผีน่าเป็นผู้หญิงนะเนี่ยคิดว่านะเมนเยอะเมนแตก ดูเมนนั่นสิโอ้ยซาร่า
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเฟิร์สรอยเลือดหายว่ะเพื่อน อุ้ย
ไฟดับ
เฮ้ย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 
อะไรอะโอ้ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ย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 
ไอ้หัวฟักทอง
โอ้โอ้เมื่อกี้มีผีไหมเฟิร์สมีไหม
มีมันคานออกมาแล้วก็หาย
เอาเมื่อกี้ไม่เห็นว่ะเพื่อน
หันหลังให้อยู่
<laughs> อุ้ยจะบอกนะให้ลงนะ
นี้เองหันหลังให้อยู่
ให้ลงนะใช่ป่าวะให้ลงใช่ไหมนะ
ใช่ ลง
<laughs> ลงยากมึงลงยากจังวะเฮ้ย โอ้แม่งมันเลยท่ออะใส่เพลง ไปต่อดิวะเนี่ย อะไรตู้ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับ
ตู้เปิดไหมเปิดไม่ได้
ฮัลโหล
เฮ้ยประตูเปิดให้เอง
เฮ้ย
มันเชื้อเชิญให้มา
309เพื่อน 309เลยวะ มันเชื้อเชิญให้เราเข้าไปอย่างนั้นเหรอ
ได้ครับ
ไม่เปิดสักห้องเลยเพื่อนล็อกหมดเลยวะโอ้โหไอ้เหี้ยปลั๊กยังสี่เหลี่ยมไอ้ดูดิ ยอดเลยว่ะเกมนี้ อุ้ย
เปิดไปเหี้ย
<laughs> เฟิร์สเห็นป่ะเมื่อกี้เฟิร์สเห็นป่ะเมื่อกี้เตียงมันเลื่อนเขาเตียงมันเลื่อนมาเลยเพื่อน
แม่งกระเด็นมาเลย
แล้วห้องนี้มี something แน่นอน โอ้โหส้วม ไอ้เหี้ยส้วมไหมปะเนี่ยเฮ้ย
เศร้าเลย
<laughs> ทำไมวะ
ส้มซึม
เฮ้
<chuckles>
<laughs> เอาละครับตอนนี้
เปิด เปิดเอง
มาสิ อยากเจอครับอยากเจอตัวเป็นๆน่ะคานมาเหมือนจูออนน่ะ
เมื่อกี้ก็เจอแล้วไม่ใช่นะ
เมื่อกี้ไม่เห็นนะเพื่อน
เฮ้ย
เมื่อกี้หันตูดให้แดดอยู่อะ
หมายเลข 3 ตูดให้แดด ห้ามหัวนะ
<laughs> อย่าหัวนะเพื่อน
เลข3หมายเลข2 ชั้นหรือเปล่าเนี่ย
หมายเลข 2 เปิดแล้วเพื่อน หันเนี่ย เราจะเข้าไหม
เอาเปิดได้เฉย
ขวาก่อนนะเพื่อนขวาก่อนไหมมันจะมีอะไรซัมติงอยู่ที่นี่บ้างเนี่ยฮะนอกจากมีผีเนี่ยฮะ
ได้สอง
โอ้ห้องนี้เปิดได้เพื่อนอย่าเพิ่งไปดีกว่า เราจะไปทางนู้นก่อนนะเผื่อมีเอกสารเกิดขึ้นนะมืดจังวะ โอ้ชัดเจนเพื่อนไปเปิดไม่ได้เลยเพื่อนเอาแล้วมันเชื้อเชิญกูเข้าไปอีกแล้วเหมือนบัตรแต่งงานมาตอนตัดเค้กนี่อันนี้แม่งมาตอนผีหลอกโอ้นักเรียนครูสมศรีครับขอโทษครับผมขาดเรียนบ่อยครับ
ได้ไหม เอาเพิ่ม
<laughs> อันนี้คืออะไรกระดาษ
ซื้อใคร
ซื้อใครอะโอ้โหเฮ้ย
อะไรแดงๆตรงนั้น
มันเป็นปุ่มนะเพื่อนนะกระจอกกว่าผีอะมาเถอะขอบคานมาเลยแบบเต็มได้อะF309 เพื่อนคืออะไรวะ
309ไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องจำไหม
จำไว้หน่อยก็ดี
เราต้องจำไหม
จำไว้หน่อยก็ดี
F309 F309 เอ๊ะ ต้องไปไหม มันแค่เรามาเปิดหรือเปล่าเฟิร์สเราทางนู้นเพื่อนเผื่อเปิด
จะให้มาเปิดสวิตช์อะไรสัก
โอ้ย โอ้ย
ไม่ดับ
เป็นเลยไม่น่าท้าเลยกู
อะไร อะไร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 
<laughs> กูไม่น่าท้าเลย
อุ้ย ช่องแอร์ช่องแอร์
เดี๋ยวเฟิร์สดูในคลิปนะครับก็จะเห็นตัวอะไรคานมาเหมือนจูออนนะครับเป็นโครงกระดูกด้วยนะฮะ
หมอฟักทองไหมฮะหมอฟักทองใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะมันเป็นโครงกระดูกเลยฮะเทาๆฮะ เหมือนปารีนา เฮ้ยหัวใจเต้น เฟิร์สหัวใจเต้นเพื่อน ต้องบอกว่าตอนนี้มีแค่ผมที่ได้ยินเสียงเกมนี้นะครับตอนนี้เฟิร์สเขาใส่หูฟังแต่ว่าเขาไม่ได้ยินนะครับ
ฆาตกรมา การบักอะไรบางอย่าง
จริงฮะสปอนเซอร์หูฟังเข้าได้นะครับโอ้ไม่ใช่
<chuckles>
<laughs> เปิดไม่ได้ครับเพื่อนเปิดไม่ได้เลย part นี้จะยาวหน่อยๆนะครับไม่หน่อยแล้วครับยาวโคตรเลยครับไฟฉายมัน bug เกินป่าวะ ตอนนี้เปิดไม่ได้เพื่อน แต่ตอนนี้เสียงหัวใจเนี่ยรู้สึกว่ามันเต้นแรงมากเลยเพื่อน ห้องนี้เปิดให้เพื่อน <laughs> แป๊บนะ
เข้าไปกันเถิดอ้าว
เข้าเลยใช่ไหมโอเคจัดไป ห้องนู้นมีอะไรนะ
แค่ไหนกันเชียววะ
จริงเฮ้ย ต้องการกุญแจเปิดอีกแล้วเหมือนห้องเมื่อกี้เลยเพื่อนอ๋อนี่ไงเพื่อนเราก็ตาถั่วตั้งนานเอาเหี้ยเปิดไม่ได้โอ้ย มีแค่นี้เอง
ไม่ได้
ไม่ได้สั่นกลัวเลย
ให้ไปไหน
จริงเพื่อนไม่ให้ไปไหนวะเนี่ยไปเฟิร์สห้องเมื่อกี้ป่ะเพื่อน ห้องเนี้ย เอ้าอ๋อแอร์อยู่นี่
ที่ทาง
อ้าวไม่เปิดไม่เปิดมึงไม่เปิดให้กูหน่อยเลย
ห้องนี้เปิดหรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหนเพื่อนไหนไหนไหนเข้าไปเอ้ยไม่เกิดเอาห้องเดิมนี่หว่าเพื่อน
เอาห้องเรียนนี่
เฟิร์สเสียงใกล้ขึ้นว่ะแป๊บนะขอสำรวจแป๊บนึงอะเผื่อเจอขอแบบจังๆอะจังๆขอแบบติดหน้าเลยท้าไปทั่วเดี๋ยวก็โดนนะฮะอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะตายหาแน่นอนขึ้นข้างบนเหรอ
กลาง
เอ๊ะแล้วเราลงมาทำไมวะถ้าขึ้นข้างบนเสียงหัวใจมันใกล้มาก ใกล้โคตร มาถึงห้องนี้แล้วครับตอนนี้ เราทำการลงไปกันนะ ห้องนี้อะไรอะ โอ้เพื่อนชัดเจนเพื่อน เปิดแล้วล่ะ มันเปิดให้รอให้เราเลยไปเพื่อกินข้าวกันเพื่อนไปกินข้าวกัน
ห้องอาหาร
กะเพราหมูไข่ดาวครับ
กะเพราหมูไข่ดาวที่หนึ่ง
โอ้โหเย็ดเข้ฉันรู้สึกว่าฉันได้กลิ่นอาหารน่ะ
อาหาร
อร่อยมากเลยนะอาหารร้านเนี้ยนะขอข้าวผัดหนึ่งที่ครับไม่ไหวแล้วครับหิวครับ
ว่า
ติดอะไรวะ
ตอนนี้นี่
อ้าวเราขึ้นทำไมวะเนี่ย <laughs>
เปิดสวิช
สวยเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนูมัน
จริงเพื่อนให้หนูนะอยากเจออะเป็นตัวเป็นๆน่ะมาเถอะเสียงหัวใจเต้นมันใกล้มากเลยตึกตึก ตึกตึก ไอ้เฟิร์สไปไหนเพื่อน
น้องเลย
ไวๆนะเพื่อนเฮ้ย <laughs> ต้องไปไหนต่ออย่างนั้นเหรอ
ชั้นหนึ่งห้องที่หนึ่งชั้นหนึ่งห้องที่หนึ่งหรือเปล่า F01
จริงๆเพื่อน
F
อุ้ยเพื่อนรอด้วยเพื่อนแม่งประตูผ้าเหี้ยไฟดับ <laughs> ไอ้เหี้ย
ไฟ ดับไฟดับ
มันดับต่อหน้าต่อตาเลยเหรอมันจะเอาอย่างนั้นเหรอ
เลยจากข้ามไป
ไปฮะไปฮะเพื่อนนำเลยครับชั้นหนึ่งเหรอเพื่อนรู้แล้วมันยากเพราะอะไร
เอ๊ะ
puzzle โคตรยาก
นี่ห้อง01
โอ้ยกินข้าว
อ่า
เอ้า
เปิดแล้วเพื่อน
เปิดแล้วอย่างงั้นเหรอจูออนมีไหนฮะ อุ้ย มันใหญ่มากเลยเพื่อน
ฝากจาก
มันใหญ่มากเพื่อนมันไฟฉายมัน
สนามบ้าน
อุ้ยเฮียเฮียเฮียไอ้เฮีย
โอ้ ย
father มึง dead เฮ้ยเจอกุญแจแล้วเพื่อน
มาสวย
this a key
อ่ะอิสคี
ยังเพื่อนเราต้องสำรวจก่อนเพื่อนเราต้องสำรวจให้เสร็จๆก่อนเพื่อนมันกว้างมากเลยนะเดินถอยหลังแม่งเลยแล้วกัน
เลือดใครวะเนี่ย
<laughs> ไหนเพื่อน เฮ้ยเมนแตกอีกแล้ว มีคนเมนแตกว่ะเพื่อนสงสัยน่าจะเล่นบาสแล้วก็เมนแตกว่ะทำไมไฟฉายมันบั๊กกว่าอย่างงี้วะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยกุญแจเปิดห้องนั้นห้องนั้นหรือเปล่าวะน่ะรอด้วยเพื่อนกำลังไป ไหนเพื่อน
ลองเปิดดู
ไม่ได้ว่ะเพื่อนอันนี้เหรอ ใส่นะเพื่อนมันใส่ไม่ได้สิเพื่อนเอ้ย
เอาแน่
โอเคต้องหาอีกอันหนึ่งปะ
สีเขียว
ห้องนี้เปิดแน่อ่าฮะเพื่อนเดี๋ยวนะมันมีอีกทางปะที่เรายังไม่ได้เปิด มีปะ ไอห้องนั้นอะ
ต้อง
เมื่อกี้เราเปิดห้องยังวะเปิดห้องที่มันอยู่ตรงช่องแอร์เปิดคาใจว่ะแป๊บนะนี่ในห้องไหน
ไหน
คาใจมากเลย ไปเพื่อนออกไปออกเถอะ <laughs> โอเคเพื่อนไปทางไหนต่อมันมีทางไปไหมนี่
สำรวจ สำรวจ ดูรอบ
เพื่อนหัวใจเต้นใกล้มากเลยวะเพื่อนมันเต้นในหูเลยวะ มันเต้นระบำอะระบำบัมบัมในหูมีทางป่ะเพื่อน เฮ้ยนี่ปะรูนี่ปะ
อันนี้ไปได้ เฮ้ยไปได้ไปได้
เอาไปได้เหรอ <laughs> เพื่อนลองไปไกลๆไหมเพื่อนเผื่อมันมีทางอื่น ฮะ
อ๋อ
อันนี้ประตูอันนั้น นี่ป่ะเฟิร์สต้องเปิดก่อนป่ะเพื่อนนี่ไง
เปิดฟิว
เออสวยเปิดแล้วป่ะ unlock the two ending เหรอ
ฉากจบที่แท้จริงครับ
เราจะไปเข้าห้องนั้นกันอยู่ไหนวะเปิดแล้วเพื่อน 3 2เอ้าไม่ได้กดเปิดนี่หว่าใครกดวะเฟิร์สเหรอ
ไป แอด ไม่
แสดงว่ามันเปิดคนมันเปิดเองแน่ๆ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs> อุ้ย
<laughs> โอ้ยแอร์ว่ะช่างแอร์ทำงานมาอีกแล้วว่ะเฟิร์สมีปืนว่ะเพื่อนหยิบไหมยิงหัวแม่งเลย
ไปฉายเป็นอะไรอีกอะ เฮ้ย
มืดจัง
ไปฉายไม่ออก
โอ้ยโอ้ยนอเฮ้ยเฟิร์สแดงๆเพื่อน
เฮียแฟลช แดง
แดงๆเพื่อน
วิ่งใส่ ลุยตา
เออเอาอีก โอ้ยดัง
แดง
ดังมาก ดังมากไอ้สัส
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไร
เฟิร์สมันเปิดไฟเพราะว่าเพื่อให้เราเดินทางบอกว่าเพื่อน
เฮ้ยมันต้องหนีอะไรสักอย่างแน่เลย
ไปเพื่อนหาทางออกกันเถอะเร็วแล้วละวี
โอ้ย เอาอยู่ไหนแล้วเพื่อน
<laughs> อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่อันนี้น่าเป็นทางเดิมนะคิดว่านะทางเดิมไม่แน่วะ ไปเพื่อนหาทางกัน โอ้ยมันเปิดไฟให้อ๋อ ซ้ายดีกว่าเพื่อนซ้ายน่าดีว่ะอุ้ยเหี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 ้ย
เฮ้ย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 
ไปกันโหลกเลยเพื่อนเหี้ยไม่น่าท้าเยอะ ท้าเยอะไปหน่อยวะ <laughs>
ที่กะโหลกเวน
อันนี้ ทางไหนต่อว่าอุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เจ้ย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 
<laughs> แม่งมึงมาทุกอันอย่างนี้ไม่ได้นะ ทางไหนเพื่อน
ทางออกไหนว่าจะพวกกันตาย
กลับไปป่ะเพื่อน
ตายตายชิบ
<laughs> จริงไม่ไหวแล้วว่ะ นี่ป่ะเพื่อนนี่ป่ะนี่ป่ะ
เออ คัมมิ่งคัมมิ่งเออ
สวยเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยผีหลอกไป 4-5 รอบอ่ะ ไม่ได้กลัวครับมาเถอะอุ้ยโอ้โห
ทางตัน
เพื่อนมันเปิดให้เราเลยว่ะเพื่อนห้องเนี้ย
ไปไม่ได้ อ้าว
มันเปิดให้เลยอย่างง่ายเหรอมีใครควง
ไอ้นี่อันนี้รถใครเนี่ย
พวกเราหรือเปล่าเพื่อน
ไปเลยได้ไหมเฮ้ยไปแล้วเปิด
เปิดประตูสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ใส่เกียร์ถอยเอ้ยใส่เกียร์หนึ่ง เฮ้ยไฟดับ
โอ้ย
เออ
มัน ไอ้เหี้ยโคตรมันเลย
โอเค
เอาวะเพื่อนยังไงวะ เราจะทำการไปไหนฮะช็อตนี้ฮะ
แน่นอน มาก
เหมือนรถจะเงียบลงนะครับ รถเหมือนจะเกิดอะไรขึ้นกับรถเรานะครับเฟิร์สเพื่อนเสียงใครเดินวะ
อุ๊ย
ผมรู้สึกว่ารถเราจะล้มนะเพื่อนนะหรือไม่ก็รถเราแล้วก็น้ำมันหมดอ่ะนะ
รถหาย
แต่เกมนี้มันไม่มีน้ำมันไม่ใช่ โอ้โหเอ้า
เอ้า กลับ
ไปเฟิร์สคุ้นๆป่ะเพื่อนคุ้นๆป่ะ
กลับมา chapter หนึ่งหรือเนี่ย
นี่มันห้อง chapter 1นี่หว่าไปเฟิร์สยังมีเมนแตกอยู่ป่ะเพื่อน <laughs> นี่ไงห้องเมนแตกตำนานโอ้คิดถึง
แต่
โอ้โหเปิดได้
เปิดได้ไหม เปิดได้
คลิปแล้วผมบอกว่าห้องนี้มันเปิดไม่ได้นะครับเป็นห้องอาถรรพ์แน่นอนนะมันใช่จริงๆนะฮะห้องนี้เป็นห้องอาถรรพ์จริงๆนะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเข้าเลยฮะคุณเฟิร์สครับอ๋อไม่แค่ถังสีเพื่อนโอ้
อันนี้อะไร
อันนี้เมาส์ให้เราทำอะไรอะ กด E เพื่อกด E เหรอวันนี้เนี่ยเป็นวันฮาโลวีนฉันและเพื่อนๆเนี่ยก็ตกแต่งที่อยู่ที่ Asylum เพื่อเฉลิมฉลองฉันเนี่ยแต่งตัวเป็นสัตว์ประหลาดสามตาพวกเขาคิดว่าฉันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีจริง ทั้งหมดกระโดดหนีจอห์นเพื่อนของฉันขังฉันไว้ที่ห้อง13เพราะเขากลัวเกินไปฉันจะบอกความจริงกับพวกเขาเมื่อพวกเขากลับมาฮ่าฮ่า XD นี่ไง รูปที่อ๋อรูปที่ร่วมสนุกกันที่ปาร์ตี้กันเพื่อน อ่าฮ่าฉันรู้แล้วว่าทำไมพวกเขาถึงกลัว ชุดโครงกระดูกได้รวมร่างกับฉันแล้วไม่น่าเชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นกระดูกกับเลือดของฉันมันเริ่มหายไปแล้วและทั้งตัวของฉันมันเป็นเพียงชุดโครงกระดูก ฉันดูเหมือนสัตว์ประหลาดตัวจริง เป็นเวลา1สัปดาห์แล้วที่ฉันถูกกักขังอยู่ในห้องที่ไม่มีใครเปิดประตูให้ฉันเลยฉันสงสัยว่าพวกเขาเนี่ยจะกลัวเกินไปที่จะมาที่นี่อีกหรือเปล่าอ่ะ มันน่าเบื่อมากที่นี่ฉันจะอยู่ที่นี่นะมันน่าเบื่อมากเลย วันนี้ได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงไซเรนตำรวจมานะฉันเนี่ยมีความสุขมากๆที่มีคนมาหาฉันและปล่อยฉันออกไปพวกเขาถึงกับตะโกนเรียกชื่อฉันโดยหวังว่าจะตามหาฉันเจอฉันตะโกนต่อไปเพื่อให้พวกเขาสังเกตเห็น แต่พวกเขาก็ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงความหวังของฉัน ได้หายไปแล้ว1 ปีแล้วที่ฉันถูกขังอยู่ในห้องชีวิตตกต่ำและซ้ำซากฉันรอดชีวิตมาได้โดยใช้อาหารปลากระป๋องหรืออาหารกระป๋องและซุปไม่มีแสงแดดในห้องเลยอ๋อแต่ว่าห้องมืดมากเลยสินะ แบ็คแมนป่ะเพื่อน ไม่น่าเชื่อว่าจะผ่านมา10 ปีแล้วฉันหวังว่าอิสรภาพจะมาถึงฉันในวันหนึ่งแต่ความหวังของฉันมันก็จางหายไปเมื่อนับวันที่อยู่ที่นี่รู้สึกเหมือนทศวรรษ เหมือนเวลาการเวลามันนานไปอะนะอาหารกระป๋องใกล้จะหมดแล้วฉันหวังว่าฉันจะสามารถอยู่รอดได้อีกไม่กี่ปีโอ้เฟิร์ส
น่าเศร้า
แล้วก็จบใช่ไหมเนี่ยโอเคครับจบแล้วครับนะ โอ้เฟิร์สเรื่องราวน่าเศร้าไหมเพื่อนเหมือนว่าเขาจะถูกขังไว้ห้องนี้อะนะเขาใส่ชุดโครงกระดูกอะนะเขาใส่ชุดปีศาจสามหัวแล้วเพื่อนเขาเนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นผีจริงๆเพื่อนเขาเลยขังทิ้งไว้
แล้วอยู่ดีๆชุดเขาก็หลอม
ใช่หลอมเป็นสิ่งเดียวกับเขาทำให้เขาเนี่ยเสียเลือดเยอะมากเรื่องราวสุดยอดเลยเพื่อนกด
หลอมรวมกับ
M D N ขอบคุณที่เล่นเกมนี้เอ้า
ไหน
จบแล้วเหรอเพื่อน เดี๋ยวนะมันแค่เนี้ย โอเคครับผมสำหรับchapter 2นะเราก็เล่นจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะได้ฉากจบที่เป็น bad หรือเป็น good อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันขึ้นว่าอะไรนะเฟิร์สมันคือว่า true ending ป่ะ
ดู ending
ใช่ป่ะ มันคือฉากจบที่แท้จริงนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเล่นแล้วเขาจบยังไงนะแต่ว่าผมเล่นจบเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นเล่นจนจบแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้ามันจบแบบอื่นเดี๋ยวอาจจะกลับมาเล่นนะครับผมถ้ามันจบแบบอื่นนะจะพยายามให้เล่นให้มันครอบคลุมให้มากที่สุดนะครับผมแต่สำหรับ chapter 2ในวันนี้นะครับก็เล่นจบแล้วนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมแล้วกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมและเฟิร์สก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ใน Roblox คลิปหน้านะครับหรือจะเป็นแบบอะไรนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายโอ้โห